สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ มา เผอิญเพื่อนๆถามคำถามเข้ามานะฮะคำถามก็มาจากเมื่อวานนั่นแหละ <laughs> หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วคำถามก็จะประมาณว่าอะไรอะไรง่ายๆผมจะหยิบมาตอบก่อนนะครับ เพราะว่าบางที ทำรายการไม่ทันนะฮะ รวมคำถามเลยแล้วกัน วันนี้มีสักสองคำถามเนาะรวมๆกันมาคำถามแรกๆอาจจะเป็นคำถามง่ายๆหน่อยคำถามที่สองนี่ อาจจะแบบใช้เวลาอธิบายนานนิดนึงนะครับ แต่แต่ไม่ยากเข้าใจง่าย <laughs> เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับ เอาคำถามแรกก่อนนะครับคำถามแรกเขาถามมาว่า ไอ้เรื่องใบมีดที่ผมอธิบายไปนะใบวัสดุที่ใช้ทำใบมีดอะใบมีดมันโอเคอยู่แล้วล่ะ แล้วไอ้ไอ้สลักตรงกลางมันอะมันใช้วัสดุอะไรทำมันดีไหม เออ เข้าใจคำถามไหมฮะ เราคุยเรื่องวัสดุทำใบมีดนะครับจากมีดหลายๆเล่มที่เราผมมามาอธิบายให้ฟังนะว่าอ๋อมันใช้อะไรทำในการผลิตนะครับ แต่ปัญหาของเขามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ ปัญหาของเขาคือมันเริ่มเจาะลึกลงไปแล้วว่า แล้วไอ้สลักตรงนี้ไอ้สลักที่มันเป็นหมุดเนี่ย มันใช้อะไรทำอ่ะมันทนไหมไอ้มีดมันทนอยู่แล้วล่ะ แต่ไอ้สลักนี่จะทนเปล่าพอใช้ไปนานๆถ้าสลักมันพังมีดมันก็ใช้งานไม่ได้นะไม่ครบฟังก์ชันนะ เออน่าสนใจไหมนะครับ อ่ะโอเคหยิบมาตอบให้ฟังแล้วกันนะครับเรากำลังคุยเรื่องสลักตัวนี้นะฮะ สลักตัวนี้มีความสำคัญอะไรสลักตัวนี้มีความสำคัญคือเป็นแกนหมุนมันเป็นจุดหมุน เป็นจุดหมุนของมีดพับมีดพับคือมีดพับได้ไอ้พับได้ก็จะมีจอยตรงกลางเนี่ยที่มันเอาไว้หมุน เปิดปิดเปิดปิดเนี่ยนะครับ เท่านั้นเองวัสดุทำใบมีดเนี่ยจะเวอร์วังอลังการก็คือตรงนี้นะครับถ้ามองถึงเรื่องของมูลค่าต้นทุนของมันนะฮะต้นทุนถ้าไม่นับเรื่องแบรนด์สินค้านะอ่ะถ้าผมไม่นับเรื่องแบรนด์นะสมมติว่ามีดยี่ห้ออะไรก็ได้นะไม่ต้องห่วงว่ามูลค่า value ของสินค้ามันคืออะไรความแพงของมันก็คือ ราคาของไอ้ใบนี้ อืม ราคาของไอ้ใบนี้เอาไปชั่งกิโลเลยชั่งกิโลขายเลย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สามเก้าศูนย์ กิโลเท่าไหร่ สี่สองศูนย์ เอช ซี กิโลเท่าไหร่ อ่า ดี ทู ตัวนี้กิโลเท่าไหร่ชั่งเลย เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะผมเอาง่ายๆนะครับ หรือและหรืออ่ะ ไอ จี เท็น Scale เนี่ยไอตัวไอไอตัว เอฟ อาร์ เอ็น ตัวเนี้ยพลาสติกไอเนี้ยเอาไปชั่งกิโลเลย อะไรกิโลจะแพงมากกว่ากันมีมูลค่ามากกว่ากันไอโลหะหมุดตัวนี้ด้วยเอาไปชั่งเลย แล้วก็ประกับตัวนี้ไปชั่งคลิปตัวนี้ไปชั่งนะครับ ถ้าผมไม่สรุปง่ายๆนะฮะ ตัวนี้จะมีมูลค่ามากที่สุด เขาถึงเอามาเขียนเป็นสื่อโฆษณาถูกไหม เออเออเออพอพอเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะมันมีมูลค่ามากที่สุดเขาก็เลยเฮ้ยเอามาโม้หน่อยว่า ราคามันอย่างงี้โม้หน่อยว่าเรามี สินค้าอะไรนะครับ ชิ้นต่อมาที่เขามาโม้กันต่อ นี่ เพื่อบอกว่าเฮ้ยคุณสมบัติอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องราคาแล้วว่าเฮ้ยไอ้ด้ามหนึ่งนี่นะมันเป็น เอฟ อาร์ เอ็น นะทำให้คุณจับแล้วเกิดคือมันจะหนึบมือขึ้นอีกด้ามหนึ่งเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็น stainless steel ธรรมดาเขาก็ไม่ได้ระบุอะไร นะครับ บางเจ้าบางแบรนด์ระบุ ระบุเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยฉันเลือกใช้คัดสรร คลิปหรือประกับตัวนี้นะสมมติว่าประกับเป็นไทเทเนียมเขาจะบอกเลยเพราะไทเทเนียมดูมีมูลค่าดีนี่หว่าเขาจะบอกว่าประกับตัวนี้เป็นไทเทเนียม แต่ไม่มีใครเคยบอกเลยว่าหมุดตัวนั้นมันคืออะไรนะครับ ลองฟัง logic มาเรื่อยนะบางเจ้าก็บอกด้วยว่าคลิปตัวนี้มันใช้วัสดุทำอะไรเช่น มีด Fox อ่ามีด Fox Karambit อย่างเงี้ยนะครับมีด Fox Karambit สักครู่นะครับ เราอาจจะต้อง เติมอะไรบางอย่างเข้าไป เติมอะไรบางอย่างเข้าไป อืม ได้ไหม ได้ละ ผลลัพธ์เหมือนเดิม <laughs> แสงมันมืดนะฮะ อาจจะเติมแสงเข้าไปหน่อย อืม เหมือนเดิม <laughs> นะครับอ่ะ ชิ้นต่อมานะครับ มีดฟอกมีดฟอกเขาก็จะบอกเลยว่า ไอ้ตัวเนี้ย ใช้ สี่สองศูนย์ เจ สอง ในการทำ ก็จะระบุระบุมาในสเปคของสินค้านะครับ ตรงนี้เป็น จี สิบ ใบมีดก็ เอ็น หกเก้าศูนย์ นะ ตรงนี้เป็น อลูมิเนียมอลลอยเกรดอากาศยานนะ แต่ก็ไม่เคยพูดถึงสลักข้างในนี่หว่า ไอ้ข้างในเนี่ยหรือชุดชุดข้างในชุดล็อกบางทีเขาก็ไม่ได้บอกนะ ทำไมเขาไม่เขาไม่บอก เพราะเขาไม่ได้บอก ก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่จะมาเสริมในการขายสินค้าตัวนี้ตัวนี้ Made in Italy เห็นไหมไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยเฮ้ยแม่งอ๋อวัสดุแม่งประมาณนี้ไว้ เขาไม่เคยบอกนะว่าสลักตัวนี้เท่าไหร่ พอไม่เคยบอกนะครับมันก็เป็นสแตนเลสธรรมดานี่แหละ <laughs> เพราะจากสเปคที่เขาลงมาก็คือมันคือเป็นสแตนเลสธรรมดานี่แหละก็คือสแตนเลสเกรดอะไรล่ะธรรมดาตระกูลเลขสี่ ไม่ สี่สองศูนย์ เจ สอง ก็ตระกูลพวกตระกูลเลขสี่อ่ะ สี่สี่ศูนย์ เอ สี่สี่ศูนย์ บี แถวๆนั้นนะตระกูลเลขสี่ถ้ามันลงไปเลขสามมันจะแพงมันจะเป็นสแตนเลสเกรดที่แพงกว่าเช่น สามศูนย์สี่ สามหนึ่งหก แอล ผมไม่ใช้หรอกมันแพง <laughs> ก็มาใช้ตระกูลเนี่ยเลขเลขเลขสี่เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องความ purify หรือ ป้องกันกรดหรืออะไรกันมากมายขนาดนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกใช้เพราะเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วๆไปในตลาดแล้วก็เป็นสแตนเลสกลุ่มที่ ราคามันถูกที่สุดซะด้วยแทบจะถูกที่สุดเลยก็เลือกเอามาใช้มันเป็นวัสดุข้างในเนี่ย แล้ว แล้วทำไมต้องเลือกใช้อย่างนั้นน่ะ มาดูต่อ เนี่ยก็คือไอ้หมุดตัวเนี้ยที่เป็นแกนหมุนเนี่ย ถ้าสมมุติว่า มีการหมุน ใช้งานไปเรื่อยๆเปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับไอ้ตัวแกนหมุนถูกแรงเสียดทานทำงานไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการสึกหรอเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ พอมันสึกพอมันสึกหรอ มากขึ้นมากขึ้น เราก็ต้องมาเลือกแล้วว่าถ้ามันมีวัสดุสองอันมาขบกันน่ะ คุณจะให้ใบมีด มันสึกหรอหรือจะให้หมุดมันสึกหรอคำตอบคือ แน่นอนนะเราไม่อยากให้มีดมันสึกหรอ เราก็อาจจะใช้ให้หมุดนี่แหละมันสึกหรอไปแทนนี่เพราะฉะนั้นไอ้หมุดตัวเนี้ยก็จะมี ว่าง่ายๆคุณสมบัติความแข็งอ่อน อ่อนกว่าตัวนี้ มันก็จะไม่ทำให้มีดมันสึกหรอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องการจะเปลี่ยน หมุดข้างในหรือต้องการจะเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมีดมันเริ่มคลอแล้วเราจะเปลี่ยนอะไรดีก็เปลี่ยนหมุดข้างใน เท่านั้นเอง แต่โอเคละอันนั้นเราพูดกันเรื่องกลไกที่มันแบบ ซับซ้อนแต่มีด มันมีมันมีบริษัทขายหมุดด้วยนะครับ มีนะฮะเป็นพวก spare part ของเนี่ยแต่มันหายากครับมันนานผมเห็นสักทีนึง มีอะแต่ใครจะไปเปลี่ยนหมุดมันนะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งสำนักแต่งก็คือเป็นสำนักแต่งอะเขาเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนสีข้างในมีฮะถอดแบบนี้มาเลยคุณถอดแล้วก็มาประกอบใหม่ทำได้นะครับแต่คุยกันเรื่องของ standard ก็คือไอ้หมุดข้างในเนี่ยมันเป็นสแตนเลสเลขสี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งไม่ได้มีคุณค่าอะไรเอาไปนำเสนอก็ไม่ได้มีผลทางการตลาดอะไรก็แค่ใส่เข้าไปให้มันทำงานได้แล้วมันก็จะมีความแข็งน้อยกว่าไอ้ หัวมีดนี่เท่านั้นเองเพราะว่าการขบกันต้องมีตัวหนึ่งสึกแต่ถ้ามันใช้วัสดุที่มันมีความแข็งเท่ากันสองอันนี้ละมึง แม่งจะพังพอๆกันเลย <laughs> แล้วถ้าเวลาคุณซ่อมคุณซ่อมซ่อมสองอันนี้พูดกันถึงตอนที่มันต้องซ่อมนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเราเราไม่ได้ซ่อมมีดหรอกแต่เขาออกแบบการออกแบบมันเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอก ทนไหม ทนทนอยู่แล้วสแตนเลสขบกันผมใช้ ใช้มีดมานานอ่ะเปิดปิดเปิดไปเปิดมาเนี่ย เราเราพบว่า มันไม่เคยสึกหรอเลยแต่เราพบพบว่า ไอ ค่า tolerance ตรงเนี้ยนานๆมีดมันจะเริ่มคลอน เพราะว่าไอ้รอบๆตัวเนี่ยมันเริ่มแบบมันเริ่มกินตัวไปเรื่อยๆครับแล้วก็ระบบล็อกมันจะเริ่มไม่เป๊ะแล้วเพราะว่าเกิดการขูดขึ้นบ่อยๆนะถ้ามันขูดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆไอ้ที่ผมว่านี่หลักสิบปีเลยนะ นะครับหรือคุณใช้งานมันเป็นเวลานานมากบางทีมันก็อาจจะมีการสั่นคลอนคือ ข้างในมันเริ่มสึกหรอแล้วอะแต่มันเกิดจากการใช้งานเป็นเวลานานครับคนที่เขาซื้อไปใช้จริงๆแล้วเขาก็พี่ซื้อเล่มใหม่เอาเล่มเก่าอะนี่ไงมันเป็นแบบนี้แล้ว <laughs> โอเคคุณใช้งานมันเต็มที่เลยใช่ไหมใช่ ส่วนใหญ่ที่มันจะคลอนได้ขนาดนั้นอะเอาไปงัดด้วยนะเพราะถ้ายิ่งงัดตรงนี้มันก็จะยิ่งถ่างออกมา มีดมันมีไว้เฉือนแต่บางคนก็เป็นงัดนิดงัดหน่อยเป็นไรไปนั่นแหละมันจะค่อยๆเป็นเรื่อยๆนะครับ กับมีดตระกูลมีดใช้งานโอเคไหมฮะน่าจะตอบคำถามเพื่อนๆนะครับว่า ตกลงข้างในเนี่ยมันคืออะไรนะฮะมันก็คือวัสดุตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายหรอกแล้วก็มีความนิ่มกว่าตัวใบมีดหลักนะครับ คำถามที่สองนะฮะ คำถามนี้ อืมมันเกิดจากลูกค้ามาถามผมนี่แหละ อธิบายอย่างนี้ก่อนคำถามพวกนี้มันจะเกิดจากคนที่ คนที่อายุยังจะไม่ค่อยเยอะนะครับคุณลองฟังนะฮะฟังแล้วฟังผมเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมนะ ถอดจิต วางไว้ไม่ต้อง take side อยากเชื่อเชื่อไม่อยากเชื่อกดข้ามรับไม่ได้กดข้าม คุณเคยได้ยินคำว่า ซื้อของอ่ะ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะต้องโง่ด้วยคุณเคยได้ยินคำพวกนี้ไหมฮะ ผมเคยมีลูกค้ามาถามอย่างนี้แหละคือคนเขาอายุจะไม่ค่อยเยอะ พี่ไอ้มีดแพงๆเนี่ยซื้อไปทำอะไรอ๋อซื้อไปสะสม มัน มันมันทำอะไรได้มากกว่านั้นมันมันก็ทำอะไรไม่ได้อะมันมันก็เป็นมีดสะสมเขาเขาอาจจะมากับความคาดหวังที่ผมบอกไง แล้วแบบพี่แบบมีธรรมดาไหมซื้อไปแล้ว แล้วคนเขาแบบไม่หาว่าโง่อะไรเงี้ยแบบไปโดนมามีเงินไม่พอนะมึงต้องโง่ด้วย คุณเคยได้ยินคำพวกนี้ไหมฮะ แต่ก่อนผมก็เป็นนะเออนี่ผมสารภาพเลยนะแต่ก่อนสมัยเด็กๆสมัยที่ผมยังหาเงินไม่ได้อะยังแบบยังมีเงินไม่เยอะแล้วเราจะมองสินค้าแค่ฟังก์ชันอะ อยากได้อะไรตัดกระดาษอ๋อเอาคัตเตอร์สิโอ้ยไปเอามีดอะไรซื้อมาตั้งสามสี่พัน มีตังค์อย่างเดียวไม่พอนะเนี่ยต้องโง่ด้วยเหรออะไรเงี้ยซื้อไม่ได้เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ มันเหมือนเราไปแบบไปเหยียดเหยียดเขาก็จะมี ลูกค้ามาถามผมประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงผมจะไปจะไปบอกเขาอบรมเขายังไงผมก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นของสะสมอะเหมือนเราชอบอะไรแล้วผมก็จะโยกไปประเด็นอื่นนะถามว่าเอ้ยปกตินายเล่นอะไรเหรอ เออนายเล่นอะไรอะนายชอบอะไรนายเล่นกีฬาอะไร อะไรบางอย่างสมมติว่าคุณชอบ คุณชอบเล่นแบดผมก็จะโยงไปคุณชอบเล่นแบดไม้แบดมันมีกี่ยี่ห้อโอ้ยพี่มันมีโยเน็กมันอะไร เหรอโยเน็กมันแพงไหม แพงพี่อันหลายตังค์นะเขาชอบไม้แบดมากกว่ามีดพับ แล้วไม้แบดที่คุณมีมันราคาเท่าไหร่ โอ้เนี่ยผมเอาแค่พอใช้ได้เนี่ยอย่างนั้นมันแพงเกินไปวัสดุมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะแต่แบบแต่อย่างอย่างว่าแหละคนซื้ออ่ะจะมีลักษณะคล้ายๆคนซื้อแบบบางคนเขามีตังค์ซื้อแต่ตีไม่เก่งหรอก ผมก็มาฟังฟังผมว่า คือเราจะอ้อมๆบอกเขาคือไอ้มีดเนี่ยมันก็เหมือนไอ้ไม้แบตโยเน็กนั่นแหละ ไม่ต่างกันเลยเหมือนกันเลย บางอันไม้แบตเขาไม่ได้ซื้อมาให้ตีด้วยเขาซื้อมาอวดซื้อมาโชว์กัน เขามีเงินเขาอยากซื้อ ทีนี้กลับมาที่เราเว้ยสมัยก่อนทำไมผมมีความคิดแบบนั้นวะก็ผมก็ถูกคนอื่นเขาพูดมาแบบนี้ก็ปลูกฝังมาสมัยเด็กๆอ่ะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะเราแยกอะไรไม่ออกหรอก ตัวคุณเมื่อยี่สิบปีที่แล้วกับตัวคุณที่ยืนอยู่ณวันนี้มันคนละคนกันนะเว้ย มันคนละคนกันเลยมันคนคนละคนเลยนะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ ย้อนเวลากลับไปคุยกับผมเนี่ยไอ้คนที่ยี่สิบปีแล้วแม่งแทบจะต่อยกันเลยนะแนวความคิดที่แบบมึงเกิดมาแค่ยี่สิบปีอ่ะมึงยังไม่ไม่รู้หาอะไรเลยอ่ะ เออกับเผชิญชีวิตมาสี่สิบกว่าปีแล้วผ่านอะไรมาเยอะแล้วเริ่มจะเริ่มสอนคนแล้วเริ่มเป็นครูที่สอนคนแล้ว นะครับ ก็เลยเกิดกระบวนการเปลี่ยนไปก็เลยรู้ว่าอ๋อถ้าเรามีความคิดแบบนั้นมันหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีเงินนี่หว่า ผมไม่มีเงินน่ะ ผมยังหาเงินไม่ได้เลยยังเรียนหนังสืออยู่เลยอ่ะเราก็เลยมีความคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยเขาซื้อไปทำไมวะสิ้นเปลืองแม่ง แม่งไร้สาระว่ะเอาเงินไปทำอย่างอื่นว่ะมันเงินเขาด้วยนะ <laughs> เออ มันเงินเขาด้วยนะพอผ่านเวลามาจนถึงวันนี้อ๋อผมรู้แล้ว แล้วหลังจากที่ผมผ่านเวลามาผ่านการทำงานมาเจอคนเจอนั่นเจอนี่มา ผมเลิกใช้คำแบบนั้นอีกเลยครับ ผมเลิกเลย เพราะอะไร น่าสนใจนะ เพราะวันหนึ่งเราหาเงินได้พอเราหาเงินได้เราไม่ต้องขอใคร เราสามารถทำมาหากินได้เรามีเรามีช่องทางทำมาหากินเรามีกิจการเรามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเรามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็ เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราหาเงินมาได้อะเงินที่เราได้มามันควรจะมาซื้อความสุขของเราถูกไหม คำตอบคือใช่ไม่มีใครเอาเงินไปซื้อความทุกข์หรอกครับ เฮ้ยวันดีคืนดี ซื้อมีดสักเล่มไหมเด็กๆเราอยากได้นี่หว่าโตขึ้นมาเรามีตังค์แล้วนี่ เราก็ซื้อมาเล่นของเรา เราชอบของเราแบบนี้แล้วก็จะมีไอ้เด็กๆรุ่นก่อนเราเนี่ย โหลุง มีดเล่มเป็นพันเลยนะตรงนั้นน่ะร้อยกว่าบาทเองทำงานได้เหมือนกันเลย ใช่ เองเป็นข้าเมื่อตอนนั้นใช่ไหมเองยังหาเงินไม่ได้ถูกไหม ทางเลือกเองมันก็เลยจำกัด และเองก็ไปว่าคนคนที่เขามีทางเลือกที่มากกว่านี้ ซื้อมีดที่ราคาแพงกว่านี้ซื้อรถที่ราคาสูงกว่านี้ แต่มันเป็นเงินของเขาเลยนะ ไม่ต้องสนใจนะว่าบ้านเขาจะรวยหรือเขาจะรวยขึ้นมาด้วยตัวเองแต่สุดท้ายคือมันเงินของเขามันเป็นความสุขของเขา บางคนไม่ซื้อมีดด้วยนะ แดกเหล้าขวดเป็นพันเป็นหมื่นน่ะความสุขของเขาบอกโอ้ยเขาไปบอกมันเองใช่ไหมโอ้ยกินทำไมเหล้าขวดละตั้งแพง ถึงเหล้ามันจะแพง มันก็เขาประสบความสำเร็จอ่ะมันเงินเขาเขาจะทำอะไรที่มันดูไร้สาระในมุมของคุณ มันก็เรื่องของเขาเขาแล้วไปถามเขาว่าเขาสนใจไหมเหมือนกันอ่ะมีหนุ่มๆมาถามผมอย่างเงี้ยโอ้ยลุงมันต่างอะไรกับมีดเล่มละร้อยกว่าบาทอ่ะงั้นแสดงว่าคุณยังเด็กมากๆคุณไม่รู้หรอกว่ามันมีค่าเท่ากันทางกฎหมายเลยแต่ว่ามันมีมูลค่าที่ไม่เท่ากันทางสังคม ทางธุรกิจส่วนใหญ่ผมใช้มันในเชิงธุรกิจเพราะว่าผมไม่ค่อยเน้นสังคมแต่ผมเน้นธุรกิจ เฮ้ยทำธุรกิจอะไรขายมีด ขายอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้ง เฮ้ยพี่มีดเล่มนี้มันมีราคาไหมอ๋ออันเนี้ย best made made in ยู เอส เอ มันไม่ได้เอามาลุยน้ำลงน้ำทะเลได้นะถ้าอยากลงน้ำทะเลต้องไปใช้สเปคอีกสเปคหนึ่งเฮ้ยพี่รู้ได้ไงผมคนขายมีดแล้วก็จะมีเรื่องคุยกัน นี่คือธุรกิจของผมนะครับมันก็เป็นหนึ่งความรู้ของผมแล้วก็เราก็จะประสบพบเจอคนแบบนี้เข้ามาอ๋อแสดงว่าเฮ้ยเขายังผ่านเวลามา เรารู้เลยเขาอาจจะหาเงินไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะฮะอันนี้มันเป็นความคิดของผมส่วนตัวเลยนะผมเคยเป็นมาก่อนผมผ่านเวลามาแล้วผมจะไม่เป็นแล้วผมไปเจอคนที่เป็นแบบนั้นอ่ะผมจะรู้แล้ว ใช่เขาอาจจะยังไม่เคยหาเงินได้เยอะๆมากๆแล้วก็ กูอยากซื้ออ่ะกูอยากกูอยากไปเที่ยวอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยกูอยากไปเที่ยวอ่ะกูอยากไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะโอ้ยไปเที่ยวทำไมต่างประเทศเสียดายตังค์ เราจะเริ่มรู้แล้วครับว่าถ้าถามว่าเขาไปฟรีได้ไหมเขาคงอยากจะไป นะแต่ถ้าไปแล้วมันต้องเสียตังค์แล้วเขาต้องคิดมากเนี่ยแสดงว่า เขายังไม่พร้อมที่จะไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้อาจจะมีสิ่งอื่นที่จำเป็นกว่านะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะตามนั้นเลยมันเป็นเส้นทางชีวิตของผมมาวันนี้คืนนี้ผมอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ผมพอไปได้แล้วผมอยากไปอะ แบบผมไปกับแม่ผมอะเออผมก็ไป แต่ณวันนี้ผมผมไม่อยากไปละผมผมผ่านมาละผมผ่านกิจกรรมกีฬาอะไรเล่นเนี่ยผมแต่งรถมาเยอะละจนหลังผมไม่แต่งรถละผมพอละ ก็ผ่านเวลามาเรื่อยๆไอ้ทุกกิจกรรมแม่งใช้เงินหมดเลยเว้ยใช่ก็ย้อนกลับมาที่คำถามของเพื่อนๆนั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะตอบคำตอบได้หรือเปล่านะว่า พี่มีมีดตัวไหนที่แนะนำว่า ซื้อไปแล้วเขาจะไม่ว่าเอา ถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณกลัวที่เขาจะว่าแสดงว่าคุณยังไม่ผ่านด่าน แต่ถ้าคุณผ่านด่านไปแล้ว แกเหี้ยอะไรเงินกูใช่ปะใครอยากพูดอะไรมันก็เรื่องของมึงกูอยากซื้ออะไรมันก็เรื่องของกูเพราะกูมีเงินแล้วกูก็ไม่สนใจจะไปอธิบายพวกพวกมึงฟังด้วยนะว่ากูชอบแบบเนี้ยเออไม่ต้องสนใจหรอกอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่ห้าร้อยใครเขาจะหาว่าอะไรก็กูอยากกินกูอยากรู้แล้วกูมีปัญญาที่จะไปกินมันได้อะใช่ป่ะ ก็เท่านั้นเองฮะคำตอบผมก็ง่ายๆแล้วถ้าคุณเริ่มมาฟังผมแล้วคุณลองย้อนดูตัวเองว่าเฮ้ย กูเคยเป็นแบบนั้นเปล่าวะแล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมถ้าไม่เป็นผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะบางทีเราอาจจะผ่าน ผ่านเขาเรียกอะไรอะสิ่งแวดล้อมมาไม่เหมือนกันมีระบบความคิดที่ไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเฮ้ยของไร้สาระของไม่มีประโยชน์ แล้วแต่เลยแล้วผมมองของอื่นๆที่มันไม่มีประโยชน์มีไหม มีเยอะแยะครับแต่ผมจะไม่ไปเที่ยวว่าเขาว่าเอ้ยไอ้ที่ใช้ไม่มีประโยชน์ไปจิ้มคนนั้นทีไอ้นี่ไม่มีประโยชน์ไอ้นั่นไม่มีประโยชน์ไม่ใช่มันเป็นความสุขของเขาเราแค่ไม่ชอบเองเหมือนกันเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ ใช่ไหมเหมือนแบบโอ้ถ่ายคลิปอะไรเนี่ยพูดจาก็ไม่พอโอ้ยเป็นครูด้วยพูดจาแบบนี้ใครมันจะไปฟังมีคนที่เขาไม่ชอบผมมันก็มีใช่ไหมไม่แปลกฮะธรรมดามากแต่ผมอยากจะบอกว่าเอ้ย ผมเป็นแบบเนี้ยเนี่ยคือนี่คือตัวผมอะผมผมเป็นแบบเนี้ยเออแล้วก็แนะนำคนพูดจาหมาไม่แดกอย่างเงี้ยปากหมาแบบเนี้ยก็มาอธิบายเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบเนี้ยเพื่อ จะเอ๊ะ แล้วก็ลองมองดูว่า อืมความสุขเราสุขเขามันไม่เหมือนกันมันก็เลยมีการนำเสนอสินค้าที่ไม่เหมือนกันถามว่าของพวกนี้มันคืออะไรผมบอกคุณแล้วใช่ไหม มันเป็นของฟุ่มเฟือยมันเป็นจิวเวลรี่มันไม่ใช่มีดมันเป็นของสะสม พอมันลงลงโหมดของสะสมเนี่ยมันไม่มีราคาราคาควบคุมหรอกครับ <laughs> เพราะมันไม่ใช่ราคาควบคุมมันไม่ใช่น้ำเปล่าอะมันไม่ใช่สินค้าแบบอุปโภคบริโภคที่ต้องแบบโอ้ต้องให้มันขายราคานี้ไว้ มันไม่ใช่ ถ้าคุณเข้าใจกฎตามนั้นคุณจะไม่ตั้งคำถามเลยครับว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันไม่ใช่สินค้าควบคุมจากทางรัฐบาลฮะ มันเป็นสินค้าแฟชั่น แค่นั้นเอง นะ พอเริ่มพอเริ่มคุยกับผมเรื่อยๆแล้วถ้าศึกษาคุณก็จะเริ่มรู้แล้วว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ นะครับต้องไปศึกษาว่า สินค้าที่เขาควบคุมมันคืออะไร มันมีอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเช่นน้ำเปล่าอย่างเงี้ยสินค้าควบคุมบางทีเราขึ้นราคาไม่ได้ก็ต้องขายขวดละห้าบาทสิบบาทแต่ถ้าคนไหนที่ เขาเขามีความรู้หน่อยนะครับเขาก็จะไม่ขายน้ำเปล่าละเขาก็จะขายน้ำแร่ เพราะน้ำแร่ไม่ใช่สินค้าควบคุมมันไม่ใช่สินค้าพื้นฐานมันเป็นสินค้าที่คุณจะขายขวดละสี่สิบหกสิบก็เรื่องของคุณ ถูกไหม กระทรวงพาณิชย์เขาว่าไว้อย่างนั้นอ่ะ ก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นร้านอาหารที่มี บรรยากาศดีๆอยากจะขึ้นราคาอาหารอยากได้กำไรมากเพิ่มมากขึ้นขายน้ำแร่ครับคุณจะไปขายน้ำธรรมดากำไรมันน้อยมันบวกอะไรไม่ได้แล้วถ้าคุณนี่ไปขายน้ำแร่คนที่เขาไปนั่งกินน่ะ เขาก็จะไม่ใช่คนที่กินน้ำเปล่าแล้วเขามีเขามีกำลังที่จะจ่ายน้ำขวดสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเขาจ่ายได้เขาไม่มีปัญหาเขาอยากกินน้ำแร่เขาไม่ได้อยากกินน้ำธรรมดา มันก็จะตรงกัน business มันตรงกันแล้วคนที่อยู่นอกร้านนั้นก็จะมองเข้ามา ทำไมอ่ะไปกินทำไม น้ำอื่นก็มีเยอะแยะ นั่นแหละครับ <laughs> ก็จะวนเวียนกันไปอย่างนี้โอเคไหมไม่รู้ตอบคำถามป่ะนะไปละสวัสดีครับ